ซ้ำไป ซีดอฟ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  เฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โหตัวสุดท้าย และเขาก็คือ ฟิง เรียบร้อยเอาละครับสีเขียวตัวแรกสุดของ ไอ ดี นี้ เบอร์ยี่สิบเป็น ซีดอฟ มาแล้ว บอกแล้วการตลาดเขา โอ้โห หนึ่งร้อยทองสุดท้ายออกจนได้ครับซีดอฟ มา หนึ่งร้อยทองสุดท้ายครับของแพ็คนี้
อิสขอให้ดานะครับ
กดมันสี่มุมเลยอ่ะอดิลี่ครับ โอ้ย สี่มุมนี้ฮะ ฮึบ ต้องออกแล้วป่ะเพื่อนโลนันนิโยหนึ่งที ดูข้างหลังด้วยฟืบฟืบฟืบ ซ้ำไป ซีดอฟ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  เฮ้ยมาจริงด้วยโอ้โหตัวสุดท้าย และเขาก็คือ ฟิง เรียบร้อยเอาละครับสีเขียวตัวแรกสุดของ ไอ ดี นี้ เบอร์ยี่สิบเป็น ซีดอฟ มาแล้ว บอกแล้วการตลาดเขา โอ้โห หนึ่งร้อยทองสุดท้ายออกจนได้ครับซีดอฟ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ